สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายสบายดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับดาบนาอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ดาบนาก็สิพามาหัวมาสวนอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ดาบนาจะพามารักษาหนอนเจาะต้นทุเรียนเนาะครับ มื้อนี้ ก็ช่วงหน้าฝนนี่ปีนี้เข้า2 ปีแล้วเนาะครับทุเรียนดาบสวนดาบนา ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ หนอนเจาะต้นทุเรียนเนาะครับเนาะ ดาบนาก็ได้ฉีดได้พ่นยาไปรอบนึงแหละครับ ไอ้ตรงไหนยาพ่นถึกมันก็ไข่มันก็ฟอเนาะครับเนาะ ไข่มันก็แห้งไปที่นี่ ต้นใดที่เฮาฉีดบ่ถึกยาเนาะครับเนาะยาบ่ถึก ต้นมันบ่ถึกกันตรงที่เขาเจาะ เขาก็เป็นตัวน้อยๆเป็นหนอนแตกออกมาแหละครับที่นี่ ตอนแรก ดาบนาที่มาทำคลิปให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะว่านั่นใส่ยาตัวใดพ่นแน่เนาะ ส่วนพ่นบ่ถึกก็ที่มันเป็นตัวแล้วดาบนาก็สิเอายามาป้ายเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้ดาบนาสิทำคลิป ป้ายยาที่มันเป็นหนอนน้อยๆเนาะครับเนาะว่ามันเป็น คัน ชาวสวนทุเรียนอันยุค มือใหม่เนาะครับเนาะ ตัดบ่รู้จักว่ามัน หนอนมันเจาะทุเรียนต้นของเขาแบบใดเนี่ยมื้อนี้ดาบนาจะพามาเบิ่งเนาะครับเนาะพามาเบิ่งกับพามารักษาพอวิธีรักษาเนาะกับตัวยานำเนาะครับเนาะ มาเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับเนาะ ดาบนาก็ซื้อมาเที่ยเดียวก็ตั้งแต่ปีแรกๆใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ไส้เปอร์แมททินนะครับเนาะ ตัวยาเนาะครับเนาะดาบนาก็บ่ได้ขายยาด้วยครับพี่น้องเพื่อนๆมันเป็นตัวยาแบบว่าไซเปอร์เมททิน35เนาะครับเนาะ เฮาก็จะเอาไปป้ายตรงที่มันหนอนมันเจาะเนาะหนอนที่เจาะตัวของเขาเนาะครับเนาะ ที่มันเป็นขุยเป็นขุยออกมาแล้วเนี่ยเฮาก็ไปแกะเอาสักหน่อยนึงเฮาก็เอาไป เฮาต้องเบิ่งรอบคอบนะครับเนาะเวลาเฮามาเบิ่งสวนทุเรียนนะครับเนาะยามมื้อเช้า เฮาต้องเบิ่งตั้งแต่เหง้าไปฮอดปลายเนาะครับเนาะ ว่าเขามีน้ำซึมออกมาบ่ซึมเพราะสาเหตุหยังสาเหตุจากการเป็นไฟทอปธอราบ่ หรือว่าสาเหตุจากการเนาะตัวนอนเจาะต้นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งครับวิธีอาการของหนอนเจาะต้นเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง หน้าที่ให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวกันครับเด้อ เขาเบิ่งไกลๆได้ครับเด้อ นี่ครับเนี่ย เขาสิเจาะขึ้นมาตั้งแต่เหง้าเลยนะครับพี่น้องเด้อนี่มันจะเป็นขุยๆแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ กล้องก็ซูมมึงเห็นดอกว่าครับนี่ครับนี่มันจะเป็นขุยๆขึ้นมาตามต้นจังซี่เนาะครับเนาะนี่ ขึ้นมาหลายได้มันเจาะตีนี่นี่เห็นชัดเจนได้พี่น้องนะครับนี่ มาเบิ่งตัวนี้ได้ครับกล้องเบิ่งตัวนี้เบิ่งนี่ครับนี่ กล้องตัวนี้ครับนี่ นี่ครับมันจะเป็นขุยๆแบบนี้ได้นี่ขุยของเขาเนาะหนอนก็เจาะต้นเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้มีหอดตัวน้อยออกมาเลยครับนี่ อันนี้ที่มันถือกยาแล้วที่นี่มันตายได้ครับพี่น้องแล้วที่นี่มันก็เลย ติดยาพ่นเนาะครับเนาะ มันก็เลยออกมาเป็นขาวๆนี่ครับนี่ตัวนอนครับนี่ ตัวนอนขาวๆนี่ครับนี่มันตายมันออกมาเนาะครับเนาะ แต่ว่านั่น นี่ไข่มันฟอเลยพี่น้องไข่มันปูรูออกมาเลยแต่ว่านั่นดาบหน้าก็บ่ดีใจเนาะครับเนาะ ก็เลยว่าเนี่ยต้นนี้มันนั่นต้นนี้มันระบาดแห้งก็เขาครับนี่มันจะมีไข่ขาวๆอยู่พี่น้องนี่ มันเจาะมันขึ้นมานั่นเขาจะมีไข่ขาวๆนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ผมจิ้มมาแล้วไข่มันนี่ครับนี่ ขาวๆนะครับน้องนี่ตกมาแล้วนี่ครับ อันนี้อัน ตรงนี้ที่พ่นถือกยาเนาะพี่น้องเนาะ พ่นยาถือกเนาะมันก็เลย อันนั้นออกมาแต่ว่า ข้างในกันนะที่นี่นี่ตัวมันพี่น้องเห็นว่าครับนี่ ตัวมันถือกยาตายแล้วพี่น้องเนาะ นี่ผมจิ้มไว้ให้เบิ่งเด้อครับเด้อนี่ เดี๋ยวเอาเบิ่ง นี่ครับพี่น้องนี่แต่เฮาพ่นยาได้ถือกเนาะมันสิตายแบบนี้นี่พี่น้องนี่ตัวมันครับนี่ มันตายแล้วพี่น้องนี่ ครับเนี่ยมันถือกยาผมพ่นเนาะครับเนาะ ผมพ่นในมื้อแรกนะมื้อแรกว่าจะพ่นอีกรอบแล้วพี่น้องเนาะ ผมจะพ่นอีกรอบแต่ว่า ก็บ่ดีใจดอกพี่น้อง อยู่น้ำเหงาสิก็มีเด้อพี่น้องนะมาเบิ่งเด้อครับน้ำเหงา น้ำเหงามันเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำเหงาของสิมันพ่นบ่ถึงมันอยู่ต่ำแห้งเนี่ยมันเป็นหู้เข้าไปเลยเด้อพี่น้องนี่ แบบหน้าแกให้เบิ่งนี่เห็นตัวบ่ครับพี่น้องนี่บ่ทันตายเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่เห็นตัวเพิ่นบ่ครับนี่ เพิ่นบ่ทันตายอยู่รอเงามันบ่ตายได้อพี่น้องนี่ ผมก็จิ้มออกมานี่จิ้มออกมาแล้วผมจะป้ายยาพี่น้อง เบิ่งอีกที่ว่ามันมีบ่เนาะ หลายพี่น้องนี่ เป็นตัวเลยโอ้ยนี่ นะครับเนาะ เพิ่นบ่ทันตายเวลาเขาฉีดยาเขาฉีดพ่นเงาของฉีดน้ำนี่เด้อพี่น้อง อย่ามองขามเด้อครับเด้อ นี่ตัวมันเป็นตัวเป็นตัวอยู่ครับนี่หาจิ้มเบิ่งพี่น้อง หลายครับครับ หลายครับพี่น้องน้ำเงามันนี่เดี๋ยว ไอ ตัวยาที่ผมใส่พ่นพี่น้องเหมือนแรงผมจะทำคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนเย็นเนี่ยผมจะทำคลิปวิธีการพ่นยาเป็นยังไงที่มันจังคือถ่ายแบบนี้เนาะครับเนาะ ผมที่มียาตัวใดแน่เนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันผมจะ ทำคลิปให้เบิ่งอีกตอนเย็นเนาะครับเนาะ คันฉีดถือกยาครับพี่น้องครับเพิ่น นี่ตัวนี้มันบ่ทันถือกเลยพี่น้องนั่น ไปไกลเลยเด้อครับบาดนี้ แต่มีหูแล้วมันเพิ่นไปไกลละบาดนี้ เฮ็ดจังไดจังสิได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับตัวยาเด้อครับเด้อพี่น้องนี่ ใส่เปลือยแมททินนี่เวลานั่นน่ะตัวใดที่เฮาแกะออกมาแล้วมันเฮาบ่เห็นตัวมันเนาะครับเนาะ เฮาอัน เวลาเฮาพ่นยามันบ่ถือมันอยู่ใต้เงาของสีเนาะครับมันน้ำเงาของสีเฮาบ่เฮาก็ ใส่สำลีใส่เครื่องตะบัดแบบนี้นะครับอัดหูเข้าไปเลยนะครับเด้อนี่ แง่เข้าไปในหูนะครับ แง่เข้าไปในหูมันเลยนะครับเด้อ นี่ครับนี่อัดเข้าไปในหูนี่ ใส่ตัวยา มือสอบว่าเบิ่งเด้อครับนี่ออกมาตายอยู่มองขางหูขางเงามันนี่แหละครับ มันเสามาเบิ่งเลยครับเด้อมันถึงออกมาตายเลย แต่ส่วนตัวใดที่มันนั่นอยู่ทั้งต้นเขาพ่นยาถึงเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิออกมาตายอยู่ข้างนอกคือจังซี่เนาะครับเนาะ ซุ่มใดที่พ่นยาถึงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวดาบนาสิแกะให้เบิ่งครับซุ่มไหนพ่นถือยาเนาะครับมันสิออกมาตายเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นโผล่ออกมาตายข้างนอกเลยนะครับนี่เขาจะจัดเอาให้เบิ่ง เห็นล่ะ โอ้ เพื่อนนี่ก็จอเขาไปแห้งคักนี่พี่น้องเห็นตัวมาแล้วกินมาแล้วนี่ครับนี่ เพิ่นออกมาตายข้างนอกเลยพี่น้องนี่ ขาวๆหัวแข็งๆนี่ครับนี่ โอ้ย หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งว่ามันนั่นตัวเดียวเด้อพี่น้อง เพิ่นสามไข่สี่ไข่ผุนนี่เพิ่นไข่ใส่เลยเนี่ย ดังนั้น อัดเข้าไปอีกแล้วพี่น้องนี่ มันบ่ดีใจเห็นตัวใดหลายๆไข่ก็อัดเข้าไปอีกนี่ อัดยาเข้าไปอีกนะครับพี่น้องเนาะครับ แต่เฮาบ่เห็นท่านน่ะมันเป็นตัวใหญ่แห้งน่ะของเฮามันเสียหายหลายเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเกิดว่ามันเป็นตัวใหญ่แห้งบาดที่เนี่ย มันกินที่เดียวนี่ต้นไม้เฮาตายเลยเด้อครับคันบ่เบิ่งพยายามมาเบิ่งยามมื้อเช้าเด้อครับตอนเช้าๆเนี่ยเฮามาเบิ่งถ้ามีน้ำเยิ้มแล้วครับมันมีขุยเป็นขุยคือจังงั้น แมงเจาะเนี่ยแสดงว่า หนอนเจาะแล้วครับ หนอนเจาะแล้วพี่น้องกัน เกษตรกรเฮาหรือเพื่อนๆนั่นที่ มือใหม่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ปัญหาในการปลูกทุเรียนการตายนี่ ปัญหาใหญ่คือหนอนเจาะต้นเนี่ยครับ เป็นเชื้อรานี่นะครับ ปัญหาเรื่องดินแก้ได้พี่น้อง อย่างของดาบนานี่ดินกับดินก้นสาเนาะครับเนาะ2 ปีแล้วก็สามารถที่จะขึ้นได้ขนาดนี้ แต่ว่าปัญหาหลักของเฮาคือหน้าฝนนี่ เฮาต้องเอาหนอนในท่านเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าดาบนานี่เป็นสวนแรกที่เฮ็ดอยู่นี่มันมีสวนเดียวพี่น้อง บ้านนี่แม่ง เขามาลุ่มอยู่สวนเดียวเมิดครับ แต่ทางจันทบุรีหรือทางเพิ่นมีหลายสวนเนาะครับเนาะมันก็แบ่งแม่งไป แต่ว่าสวนดาบนาเฮ็ดอยู่ผู้เดียวขึ้นมาเธอเลยขึ้นมาเนาะครับเนาะ แม่งก็มาร่วมอยู่นี่เมิดครับแม่งกอกมาเจาะต้น ดาบนาก็ มีประสบการณ์มีความรู้แล้วครับในการที่จะรักษา หนอนเจาะและก็ป้องกันหนอนบ่ให้เจาะต้นเนาะครับเนาะ วันแรกนี่ดาบนาที่เฮ็ดอีกคลิปนึง เพื่อนๆจะเริ่มติดตามแล้วครับเนาะ คลิปต่อไปนี่ดาบนาที่บอกวิธีการฉีดยาตัวยาเนาะครับเนาะที่จะทำให้ หนอนเฮานี่หยุดได้ ทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวหนอนเนาะครับเนาะทั้งหนอนเจาะต้นทั้งตัวเต็มวัยมันแล้วเนี่ยเฮาเฮ็ดจังไดสิบ่ให้มัน มาตอบเนาะครับเนาะ ดาบนานี่กับฉีดไปประมาณ4 มื้อแล้วครับ หลังจาก4 มื้อฉีดไปแล้วนี่ไข่เขาฟอตายเลยแล้วก็ตัวเต็มวัยเขาสิบ่จับต้นสิบ่กัดต้นนะครับบ่เห็นจับเลย หลังจากดาบนาฉีดไปแล้วนี่ มาแรงครับพี่น้องอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปครับ แล้วดาบนาสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบนาแน่เนาะครับเนาะอย่าลืมกดติดตาม มีสาระดีๆมีหยังดีๆก็ดาบนาก็สิลงฝากพี่ฝากน้อง ฝากเพื่อนฝากฝูงเนาะครับเนาะ เป็นความรู้ดีๆเพื่อเอาไปปรับใส่ในสวนเจ้าของสำหรับคลิปนี้ดาบนาก็จบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจบไว้ส่ำนี้หลังเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ โอ้เจ้าของสวนมานั่งดีคักเถอะวะ เป็นมานั่งเฝ้ากกไม้เลยเนาะเจ้าของสวนนี่เนาะ เอ้ย